ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูโบมีสื่อมานำเสนอ ก็คือสื่อดอกไม้จังหวัดหรรษานะคะ จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยค่ะ ดอกไม้หรรษาของเราก็จะมีชื่อแต่ละจังหวัด อยู่ในดอกไม้นะคะ คุณครูก็จะทำไว้แบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ให้มันตรงกับภาคของเรา ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยหกภาค อ่ะเดี๋ยวคุณครูโบจะยกตัวอย่างให้ดูสักสองภาคแล้วกันนะคะ ภาคแรกที่คุณครูจะแนะนำเลยก็คือภาคใต้ ภาคใต้จะมีทั้งหมดอ่าสิบสี่จังหวัดนะคะ คุณครูก็จะ มีจังหวัดอะไรบ้างเรามาดูกันเลย อ่ะ จังหวัดแรก จังหวัดพัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต แล้วก็ชุมพร ปัตตานี นครศรีธรรมราช อ่าคุณครูก็จะใส่ไว้ในนี้ นราธิวาส กระบี่ ยะลา ตรัง สุราษฎร์ธานี ระนอง แล้วก็สตูล ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดคุณครูก็จะเอามาใส่ไว้ในกระถางให้มันเป็นไงคะ สวยงาม อ่ะสวยงามแบบนี้ก็จะเรียกว่าดอกไม้หรรษา มันจะเป็นการที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จดจำชื่อจังหวัดเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ถ้าเรามีแต่ตัวหนังสือให้นักเรียนนักเรียนก็อาจจะจำได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุณครูนำมาทำสื่อแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ย จำได้มากขึ้น นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำจังหวัดที่เราอยู่กันดีกว่าว่าเราอยู่ภาคไหน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็คืออยู่ในภาคตะวันตก ภาคตะวันตกเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า จังหวัด แค่ ห้า จังหวัดได้แก่จังหวัด อ่ะหนึ่งเลยคือกาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็จังหวัดตาก เพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จะ มีน้อยที่สุดเลย ภาคตะวันตกจะมีแค่ ห้า จังหวัดเท่านั้นนะคะ อ่ะแล้วภาคอื่นๆ คุณครูโบจะให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้ได้ในห้องป หนึ่ง ต่อได้เลยนะคะ อ่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะ คุณครูโบนำเสนอเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้ชื่อจังหวัดเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ สื่อชิ้นนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูโบก็ขอฝากให้ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ